สวัสดีครับ เมื่อเช้าอยู่หน้างานจานชู ตอนบ่าย อยู่หน้างาน ท่านเปา เดี๋ยวพาไปชมครับ ถึงไหนแล้ว โอ้โห ไปโคตรลึกเลยอะ ดูอะ ลึกมากเลย ลึกมากเลยครับ นับจากพื้นนั้นขึ้นมาข้างบนเนี่ย อยู่ประมาณ 6 เมตรได้เนี่ย โคตรลึกเลย โอ้ ไม่ธรรมดาครับ อยู่หน้างานฟาร์มหมู นี่ครับ จานชูอยู่ฟาร์มวัว ฟาร์มควาย ท่านเปาอยู่ฟาร์มหมูครับ <laughs> จัดไป เอา มาชมผลงานเขาหน่อยนะ นี่ โอ้ เกลี่ยเรียบร้อยครับ เดี๋ยวพาดูนะ โอ้ ดำปี๋เลยว่ะ โอ้ ฝีมืออยู่นี่ ท่านเปาไม่ธรรมดาเด้ ดู ดูการเข้ามุม ไม่ธรรมดาเด้ ได้อยู่ โอ้ สวยงามอ่ะ เป็นดินดานนะครับ เนี่ย ทุกท่านดู โอ้ อย่างลึกเลย ดินดานครับ ดู โอ้ ป๊อด ดินดานซะด้วย ดู เกา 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 ข้างบนนี้ต้องเอาแมคโครมาเหยียบมันนี่ เพื่อให้แน่นครับ คือเขากั้นเพื่อกันน้ำนะครับ น้ำหน้าฝนมาตรงนี้ แล้วมัน เอ้ย มันไม่สูงนะนี่ ยังถือว่ายังต่ำอยู่นะ อยู่ให้ไหมนี่ มันต่ำแท้ ตอนแรกลุงบอกจะเอาสูงเท่านี้ เนี่ย ไปไปมามาทำไมมันได้ต่ำกว่าเยอะเลย โอ้โห ป๊าบ โอ้ ปัด ปัด ดูปัด ดูปัด ฟาบ โอ้ <coughs> อึบ อ๋อ YY 05125 ครับ นี้บอกว่าใช้ดีครับ บอกเลยว่าใช้ดี คล่องแคล่วว่องไวครับ นี่ ประหยัดน้ำมัน โอ้ เสร็จงานนี้เข้าบ้านนี่ต้องล้างออกนะนี่ ไม่งั้นเดี๋ยวสนิมกัดขี้หมู <laughs> เอาดันขี้ตมออกก่อนครับ ปึ๊บ เอา ว่ามีปลาไหลเหรอ เดี๋ยวให้ดู นี่ ว้า ฝีมือบ่ธรรมดาเด้ นี่ฝีมืออยู่ นี่ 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 จริงน่าจะมีปลาไหลเนี่ย แต่ไม่มีครับ ปึ๊บ ฟังดูเสียงเครื่องอะ นิ่มขนาดไหน โคตรนิ่มอ่ะ นี่ เอาอีก เอาอีก ขี้ตมมาอีก โอ้ เข้าหว่านปลาบ่นั่นนะ มีปลาไหมนี่ เดี๋ยวพาไปดูครับ เออ เรียบร้อย เฮ้ย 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 ทางไหมน่ะ ฮะ มันทางไหม
สั้นน่ะ
เหงือกน่ะ โอ้ มันจะฉีกด้วยนี่ เหงือกฉีกครับ <coughs> งานเข้าเลยมาโดนฝั่งนี้ด้วย เสียทรงเนี่ยบัดนี้ ต้องพาเราน้อยมาซ่อมอีกแล้ว ปล่อยไว้ไม่ได้ โอ้ เหงือกฉีกนิดนึงครับ โอ้ปล่อยไว้ไม่ได้นี่ ปล่อยไว้แล้วลามเลย โอ้ เสียงเครื่องนิ่มอ่ะ โคตรนิ่มเลย ฟึบโอ้ ตั้งลำใหม่ครับ คล่องดีครับ เจ้าฟ้าใส สุดยอดเลย ปึ๊บ โอ้ เหมือนทำเล่นว่ะ คล่องจัด เนี่ยคล่องจริงๆ เนี่ย ทันเป่าครับ โอ้ยมันดินทรายด้วยนะมันจะอยู่ให้บ่นั่นนะ เจอตรงขาดพอดีด้วยตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้าวหวานปลาครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคุณ ได้หรือเปล่าไม่รู้ คุณครับบ๊ายบายครับ